10แล้วโอเค หมู่12หนองแวงนะฮะ2ใบเหลืองนะครับแล้วก็ชินจังครับ1ใบเหลืองนะครับ
โอ้ยังรอดเลย
จะยิงกี่โมงร้อนเลย
เสียง่าย
เราสอนทั้งสอง ลูกสอง สื่อสารกันผิด ไปเฉยเลยอ่ะ ผมก็นึกว่าจะมีใครเล่นต่างฝ่ายก็นึกว่าประตูจะออกประตูก็นึกว่าเขากำลังจะเล่นเขาฉกไปยิงเลย
เล่น ง่ายแล้ว
ครับผมพักผ่อนพักผ่อนเดี๋ยวก็ได้ต่อ
ต่อไปก็จะเป็นน้องพิซซ่าครับกับทียูสติช็อปเอ็กช่างกอครับ ทำไม
สีเสื้อได้ไหมอาจารย์ได้อยู่เนาะ ทีมเดียวกันเลยคนละทีมอ่ะ คนละทีมไหม ได้อยู่เนาะแดงกับชมพูเนาะ ได้ไหม <laughs> แล้วแต่กรรมการนะ
ใบเหลือง1 2ครับ2ใบครับ แล้วก็ชินจัง1ใบ
เดี๋ยวขาเลยครับ
นั่นแหละครับ โอเคครับ
เรียบร้อย เหลือชินจัง
เอาละครับคู่ต่อไปครับน้องพิซซ่าครับกับทียูครับ ทียูสติช็อปครับ เดี๋ยวผมพยายามมองอ๋อหนุ่ยมะพร้าวซิ่งเห็นแล้วครับทียูน่าจะเป็นชุดสีชมพูครับ สีแดงน่าจะเป็นน้องพิซซ่าครับเอาแล้วมา กรรมการได้ผมก็ได้ละ <laughs> สายตากรรมการได้ผมก็ได้ละอ่ะ เอาละครับ7ผู้เล่นแรกของทั้งสองทีมครับเชิญเลยครับ
จะสอบบรรทัดตอนไหนวะ
สวยไหมลูก จะจุดประทัดตอนไหนเหรอต้องถามเลย
ก็จบตรงนี้เลยไหม
จะยังไหม น่าจะดังก่อนไหม
จะตัด จะตูดปุ๊บจะตูด จะจุดเลยเหรอ ย้อนเห็นตูดนะ เห็นน้ำยำเลย เห็นตูดใหญ่เลย
<laughs>
ตูดเล็กไหม ย้อนเห็นตูดนะ
เจอเลยครับเจอเลยครับ โอเคครับเป็นการกลับเสื้อนะครับของ TU Shop X ช่างก็บายหนุ่ย มะพร้าวซิ่งครับ TU ในชุดสีขาวครับ น้องพิซซ่าในชุดสีแดงครับตามนี้เลยครับTU ขาวพิซซ่าแดงตามนี้ฮะ เกมกำลังจะเริ่มครับออนไลน์สดๆพร้อมกัน2ช่องทางครับ Facebook Live และ YouTube Live ครับแฟนคลับ FootballAcademy 2ครับทั้งสีฟ้าและสีแดงครับ2แพลตฟอร์มพร้อมๆกันครับยาวๆเลยครับ เกมเริ่มครับ TU หลอกเข้าไปด้านในครับ กับการแข่งแบบระบบลีกเลยครับพบกันหมดนะฮะ ทียูได้ บนกลับมาตั้งโซนให้เข้าไปด้านในเอาแล้วครับน้องพิซซ่าดักได้ น้องพิซซ่าน้องพิซซ่าต่อสวยครับจังหวะนี้ไหลออกไปแล้วยังทันครับ ตั้งกลับมาใหม่แล้วยกเข้าไปด้านในติดไปเรื่องที่เอ้าระวังครับระวัง ทียูดักได้เข้าทางน้องพิซซ่า พิซซ่า ต้องคืนหลังไปถึงผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้ครับ ของหลังตัวสุดท้ายครับไม่ใช่ครับตัวที น้องพิซซ่า น้องพิซซ่า โดนทียูดักไปจังหวะนี้แล้วก็โดนผู้เล่นของ น้องพิซซ่าออกไปครับ เป็นบอลตุ้มของทียู ทียูสติช็อป ยังได้อยู่ หรือหนุ่ยมะพร้าวซิ่งแล้วในด้านหลังเสื้อที่เห็นแวบๆเอาแล้วครับน้องพิซซ่าน้องพิซซ่าน้องพิซซ่าแม่ น้องพิซซ่ามาได้ ยังได้อยู่ ถุงเท้ายาวตัดแข้งนะฮะต้องพร้อมนะครับ ไม่พร้อมนี่กรรมการเราเห็นนี่สามารถแจกใบเหลืองได้นะฮะสำหรับสนับแข้งนะฮะ เพื่อความปลอดภัยของตัวนักกีฬาเองนะครับสนับแข้งนะฮะ ต้องใส่ทุกๆท่านและทุกๆคนนะครับ ไม่ใส่นี่กรรมการเราสามารถให้ใบเหลืองแล้วก็ ขออนุญาตเชิญออกนอกสนามไปก่อนได้เลยครับ เอาละครับน้องพิซซ่าน้องพิซซ่า ยังได้อยู่ แทงมาตรงๆครับจังหวะนี้ ไปไม่ได้เหมือนกันครับทียูบีบแน่นครับ หลุยมะพร้าวซิ่งเนี่ย แล้ว ยกมาจังหวะนี้โอ้โหย้อนหลังเพื่อนไปหน่อยครับ แม่ กลายเป็นบอลของทียูครับ เอา ไปดีเท่าไหร่จังหวะนี้แล้วก็ไปได้ครับน้องพิซซ่าน้องพิซซ่าไปเองแบกสามไม่ผ่านครับมีตัวซ้อน ทียู ได้ ทียูไหลก็ไปใหม่ครับ ทียูซีช็อป เอ็กช่างก็บายหนุ่ยมะพร้าวซิ่งโอ้โห ยังเป็นบอลของทียูมา ไม่ได้ก็กลับคืนไปใหม่ครับ เดี๋ยวยิงไกลไม่ตรงแม่จังหวะนี้โดนบล็อกไม่ได้ครับเอาแล้วน้องพิซซ่าน้องพิซซ่าน้องพิซซ่าจะโต้กลับเร็วไหมจะโต้กลับเร็วจะทำเร็วได้ไหมยังไปอยู่ไปได้แล้ว ยังไม่ได้แล้วจังหวะนี้ครับโดนบีบโดนบังโดนพังไปแล้ว กลายเป็นบอลของทียูแล้วก็ข้ามฟากมาแม่นด้วยครับจังหวะนี้เอาบอลลงได้สวยครับ เคาะขึ้นไปใหม่ ตั้งโซนล็อกเข้ามาด้านใน ยังเป็นบอลของทียู ทียูซับ มาได้ ตีเข้าหาไหมแล้วมีตัวเติมครับแม่นี่แหละครับบอล7 คนนี่มันไม่มีล้ำหน้านะครับ ฉะนั้นนี่ใครใส่ไปใส่มาได้ตลอดแบบเอาแล้วครับดูได้ทียูแย่งได้แล้วเป็นบอลของ น้องพิซซ่าครับน้องพิซซ่าครับกรรมการให้เป็นบอลของน้องพิซซ่า น้องพิซซ่าทุ่ม ย้อนหลังเพื่อนไปหน่อยครับเพื่อนเติมไปแล้วครับ กลายเป็นบอลของทียูครับอากาศค่อนข้างจะร้อนด้วยนะฮะวันนี้ฮะ ฉะนั้นนี่บริหารเรี่ยวแรงกันดีๆครับเปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลานะครับแข่งขันกันครึ่งเดียว20 นาทีฉะนั้นนี่ ไม่ใช่เวลาน้อยๆนะฮะ ครึ่งเดียว20 นาทีฮะ หลังจากจบคู่นี้นะฮะขอเชิญนักกีฬาทุกๆท่านและทุกๆทีมนะฮะ ร่วมพิธีเปิดครับที่นี่เลยฮะ ซุ้มหลังคาเรานี่แหละครับ นักกีฬาทุกๆท่านทุกๆทีมครับรวมถึงน้องๆหนูๆจากทั้งสองโรงเรียนนะฮะ ร่วมพิธีเปิดสนามอย่างเป็นทางการครับที่ นี่ฮะเตานี้นะเย็นๆร่มๆฮะ เป็นบอลของน้องพิซซ่า น้องพิซซ่าคืนหลังแหม่ มันจะส่งไปนะครับติดตามผู้เล่นของทียู หักเข้าไปได้ไหนครับ ได้อยู่ ยกมาแล้ว อย่างสกัดออกมาได้ครับสำหรับน้องพิซซ่า หนุ่ยมะพร้าวซิ่ง ทียูซีช็อปช่างก็บายหนุ่ยมะพร้าวซิ่ง ถ้าบรรยายชื่อเต็มๆนี่สงสัยไม่ได้บรรยายอะไรฮะ <laughs> เอาทียูครับง่ายๆฮะ ทียู อย่างนั้นเอาลอดขาแล้ววันนี้แล้วสับซ้ายโอ้โห ดีนะมันไม่ตรงกรอบพัฒนานี้ครับ กลายเป็นเตะมุมของทียูซิตี้ช็อป เอ็กช่างก็บายหนุ่ยมะพร้าวซิ่งครับ น้องพิซซ่าจะเอาออกมาได้ไหมแล้วมงเช็ดออกมาได้ครับน้องพิซซ่า เอาตู้เลยเอาตู้ <laughs> เอาตู้ใช่ไหมผมก็กลัวอ่านผิด เป็นตู้แล้วโอเค ผมก็ทียูไม่กล้าบอกชื่อเลยกลัวอ่านผิด <laughs>
ในห้องไง
เป็นบอลของน้องพิซซ่าครับ ป่ากันไปครับตอนนี้ มาใหม่ครับ ดูที่ชอบ โอ้โหโอ้โห มาใหม่ครับน้องพิซซ่า น้องพิซซ่า น้องพิซซ่ามาครับ โอ้โหนี่ฮะตัวซื้อช็อปนี้ต้องแบบคุมเกมรับแล้วตอนนี้ พิซซ่า น้องพิซซ่า ชื่อเสื้อนี่ก็น้องแซนด์วิชเอ็กน้องพิซซ่าแล้ว ตูที่ช็อปเอ็กช่างก็บายหนุ่ยมะพร้าวซิ่งเห็นเสื้อแป๊บๆนี่ก็จะเป็น หนุ่ยมะพร้าวซิ่งแล้วแหมทีมงานนะ พันธมิตรลูกอย่างแล้วแบบนี้แล้วยิงไกล เข้ามือผู้รักษาประตูของตูซิชาครับ ขอมา ได้ แล้ว เป็นประเด็นของน้องพิซซ่าครับ จุ่ม น้องพิซซ่า น้องพิซซ่า แหม่ติดเพื่อนของตูซิชอบอย่างเป็นบอลของน้องพิซซ่า โอ้โหติดไปเรื่องของตูครับ หลับขึ้นไปที่ผู้รักษาประตู มาใหม่ครับตูซิชอบ ตูซิชอบยังไงแล้ว โดนน้องพิซซ่าน้องพิซซ่าแย่งมาได้น้องพิซซ่ามาแล้วแม่ติดไปเรื่องของตูซิชอบครับใหญ่ยังมาเข้าทางน้องพิซซ่าเอาแล้วครับมีตัวเติมไม่ได้ครับโอ้โห อย่างโอ้ หลอกครับแม่หลอกคู่แข่งพร้อมหลอกตัวเองครับจังหวะนี้ ยังได้อยู่ครับ ตูที่จับยิงโอ้โหติดเซฟผู้รักษาประตูของน้องพิซซ่าจังหวะนี้ครับแม่ ติดเลยครับ เอาแล้วครับบากเข้าทางเลยแล้วโอ้โห super save ครับโอ้ ยังครับยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ แม่เหนียวเหลือเกินแล้วครับ มีบอก FC กองเต้ครับแม่ กองเต้ในทีมไหนล่ะครับ
แม่เหนียวเหลือเกินเหรอครับ
มีบอก FC กองเต้ด้วย
กองเต้ครับแม่
ยังมาได้อยู่ ตูซื้อจับ เอาน้องพิซซ่าดักได้ครับน้องพิซซ่า น้องพิซซ่า น้องพิซซ่าหัก มันยังติดติดกันครับเอาแล้วครับโยนออกมาแต่ก็ยังเก็บได้น้องพิซซ่ายิงไกลครับ ตูซื้อช็อป โต้กลับได้ไหมไม่ได้เลยครับ ตู้ไปแล้วตู้ไปแล้วเอาแล้วไปซ้ายโอ้โหเดี๋ยวดอน มันยังพันแข้งพันขาแล้วครับ จะไปแต่บอลมันไม่ไปในทิศทางที่ต้องการนะฮะ มาใหม่ครับ ตีช็อป ยังได้อัดจังหวะนี้โดนผู้เล่นของน้องพิซซ่าออกไป โยกมาครับ ยิง มีบอกออยธีรพัฒน์ยิงหน่อยครับนี่ออยธีรพัฒน์คนไหนล่ะ มีบอกออยธีรพัฒน์ยิงหน่อย ยังได้ เป็นบอลของน้องพิซซ่าครับ โอ้โห ตะข่ายปลิวไหวๆในข้างหลังนะ ยังเป็นบอลของตูสตั๊ดช็อป ลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ครับสำหรับตูสตั๊ดช็อป ตูสตั๊ด คืนหลังกลับมา ขึ้นไม่ได้แล้ว ยังเป็นบอลของตูสตั๊ดช็อปครับ ตูสตั๊ดช็อป ยกยาวยาวมาเก็บได้แม่แต่บอลออกหลังไปครับกลายเป็นบอลจากหน้าประตูของน้องพิซซ่าครับ ยกยาวยาวมา เอาละครับตูสตั๊ดช็อปยิงแม่ เป็นบอลทุ่มของตูสตั๊ดช็อปครับ ตูสตั๊ดช็อป ตูสตั๊ดช็อปได้มาแล้วได้อยู่ มาเข้าทางแม่ยังไปไม่ได้เหมือนกันครับ แม่เกมแบบรัดกุมนะฮะตึงๆอยู่ฮะคู่นี้ ยังไม่มีสกอร์ให้เห็นแล้วยังได้ไหม ไปต่อแม่น้องพิซซ่ายังไงมายังเป็นบอลของน้องพิซซ่า น้องพิซซ่าโอ้โห โดน ตูสถานช็อปยิงไม่ยิง ยิงไม่ยิงโอ้โห มันแน่นไปหน่อยครับจังหวะยิงครับเป็นเตะมุมครับ กลายเป็นเตะมุมครับจังหวะนี้ กลายเป็นบอลของน้องพิซซ่าครับ น้องพิซซ่า น้องพิซซ่ามองข้างหน้าแล้ว ไปยังไงครับจังหวะนี้น้องพิซซ่า
ครับ เออไว้ตรงนู้นก่อนก็ได้
น้องพิซซ่าแหมขึ้นไม่ได้ก็ตั้งโซนกันใหม่ครับ ยกมาอย่างเป็นบอลของเอ้าตูสตาร์ช็อป ตูสตาร์ช็อปแหมบีบไม่ได้เหมือนกันครับเจอน้องพิซซ่าดักไปแล้วชิงสวยครับเอาแล้วดูไหมไม่ได้ครับเอามีตัวโตโอ้โหจังหวะนี้กรรมการปล่อยครับกรรมการปล่อยเป็นบอลของตูสตาร์ช็อปตูสตาร์ช็อปตูสตาร์ช็อปแล้วก็จังหวะนี้กรรมการบอกว้าว ดูผู้เล่นครับดูผู้เล่นของ น้องพิซซ่าก่อนครับ
พ่วงกับเขา
ดูผู้เล่นของน้องพิซซ่าก่อนครับ
ไม่รู้ไปพ่วงกันรู้มาก็ถึงไหม
ฟรีคิกจังหวะนี้ของ ตูสตาร์ช็อปครับ
จะรอนู้นเลยโต๊ะประธานนู้นเลย แค่สองตัวก็พอแล้ว ถูกไหม นี้ดีกว่าอันนี้ไม่ต้องใส่หรอก เดี๋ยวเอาสองตัวตรงนี้เลย
เป็นเตะมุมของ ตูสตาร์ช็อปครับ ตูสตาร์ช็อปมาไม่ได้เหมือนกันครับ นี่ไงโอ้โหไปไหนครับจังหวะนี้ โอ้คู่นี้นี่ดูนิ่งๆครับอย่างดูนิ่งๆอยู่ฮะ
อีกกี่นาที อีก ไม่ถึง10 นาทีแล้วครับ
เป็นบอลของตูสตาร์ช็อปอ้าวโดนน้องพิซซ่าอย่างได้น้องพิซซ่าไหลมาไปแล้วเบิ้ลจังหวะนี้อย่างเป็นบอลของน้องพิซซ่ามีเสียงนกหวีดครับกรรมการมองแล้วไม่ได้เปรียบครับ พอมองแล้วไม่ได้เปรียบเลยกรรมการย้อนกลับมาให้เป็นฟรีคิกของน้องพิซซ่าครับจังหวะนี้ครับ เป็นบอลของน้องพิซซ่า เสียงนกหวีดมาแล้วปั่นโค้งๆก็แม่แต่บอลมันหืนข้ามคานออกไปไกลเลยครับ
เนี่ยครับตั้งไหนครับ ลื่นเลยเดี๋ยวเอาไปนู่นตรงนี้แค่นี้ก็พอแล้ว
กลายเป็นบอลของตูสตาร์ช็อป ยังได้อยู่ ยกมา ยาวๆเอาบอลลงสวยครับน้องพิซซ่า น้องพิซซ่าเคาะ 1-2 สวยครับจังหวะนี้แล้วยกข้ามฟากไปแต่ตัวเติมไม่ทันครับ อย่าต่อครับ เดี๋ยวมา บอลยาวๆยังไม่แม่นครับ ลำเลียงบอลมาใหม่ครับสำหรับตูสถานช็อป อ้าวไก่โดนผู้เล่นของน้องพิซซ่าดักได้ แต่ยังเป็นผู้เล่นของตูสถานช็อปดักได้ครับน้องพิซซ่า น้องพิซซ่ายกมา อีกผู้เล่นของ ตูสตาร์ช็อปตูสตาร์ช็อปยังไงแม่ ต้อง ไปทางซ้ายแล้วมองข้างหน้าโอ้โห อุ้ย จังหวะเฉยแล้วครับจังหวะนี้ก็เจ็บแล้วครับ ดูผู้เล่นครับแพทย์ประจำทีมของน้องพิซซ่าครับ แพทย์ประจำทีมของน้องพิซซ่าครับ
นี้ก็เอาเลย เก่ง กี่นาที 11 โมงแล้ว
ไอ้เบี้ย
โอ้สกอร์คู่นี้นี่ยังไม่มาครับ
ประกาศนั่นนะครับ
เรียนเชิญนะครับนักกีฬาทุกๆท่านและทุกๆทีมครับร่วมพิธีเปิดที่ตรงนี้เลยฮะ โต๊ะตรงร่มเราเนี่ยร่วมพิธีเปิดสนามอย่างเป็นทางการครับในวันนี้ครับขอเชิญทุกๆท่านและ นักกีฬาทุกๆทีมครับ ร่วม เข้า กับพิธีเปิดโอ้โหผมก็อยู่ในสนามอยู่แล้วยิง ไม่ได้โอ้โห ชนคานครับ แม่ จังหวะง้างเท้านี่มาจากในเมืองนะฮะ โอ้บอลนี่ โอ้ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับแม่ทำอะไรกันไม่ได้ครับคู่นี้ครับเสมอกันไป0-0ครับแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับในคู่นี้ครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับเดี๋ยวเราเข้ามาตามต่อในคู่ที่4ครับ ระหว่าง NF ฟุตบอลคลับกับหมู่ 12 หนองแวง X แก๊งแพ้ส่งงานครับพักกันสักครู่ครับเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการกันสักครู่ครับ
แม็ก ปิดไลฟ์ก่อนก็ได้ลูกเราจะเปิดงานก่อนปิดไลฟ์เลย